Birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
อ้าวเป่าเลย
เออเฮ้ยไม่ดับ
เอาเป่าให้ดับดิ เป่าให้ดับดิ
ไม่ดับเลย
เป่าให้ดับดิ
เป่าเลย
เฮ้ยเป่าไม่ดับเป่าให้ดับเร็ว
อ่า
อ่าเฮ้ยยัง
โอ้ยยังไว้
เฮ้ย
ไว้
เป่าให้ดับเลยเร็วเร็ว
เฮ้ยมันร้อนเลย
ติด
อ่าเป่าให้ดับเลยเป่าให้ดับเบียร์เป่าให้ดับลูกแล้ว
เออ
อ่ะยังไม่ดับเลย
อ่าดับหมดแล้วเอาที่ตัดมีเนาะเอาไหม
เออ
อ่า
อ่าที่ตัดมี
เอาวันนี้
เอาเลยนี่ปูให้อ่ะเดี๋ยวรับรางวัล
อวยพรออนอวยพรวันเกิด
พรก่อนอวยพรให้หลานก่อนอ่านั่งก่อนลูก
วันนี้วันคล้ายวันเกิดของพี่เบียร์เอ่ออ่าปูและย่าขออวยพรให้พี่เบียร์และน้องเบนด้วยวัน
น้องเบนด้วยน้องเบนด้วยสองคนเลยทั้งสองคนเลยนะ
จงมีความสุข
ลูกนะ
มีความสุขภาพแข็งแรง
เรียนเก่งๆ
เรียนเก่งๆนะลูกนะ
เป็นเป็นหลานปู่หลานย่าดีนะคะ
เออ
ขอบคุณค่ากันเบียร์ขอบคุณค่ากัน
ก่อนปูเอารางวัลให้ก่อนปูเอารางวัลให้อ่ะ
อ่ะ
อ่ะให้
อันนี้ให้ให้พี่เบียร์
อ่าพี่เบียร์ทำยังไงก่อนลูก
ปูปูฝากให้วันเกิดของน้องเบนด้วย
น้องเบนด้วยลูกทั้งวันเกิด
น้องเบียร์ขอบคุณค่ากันลูกขอบคุณค่าปูก่อน
ทั้งวัน เกิดด้วย
อันนี้ฝากให้น้องเบนนะลูกนะ
คนละใบนะคะลูก
คนละใบนะลูกนะ
ขอบคุณค่าก่อน
ให้น้องด้วยให้น้องด้วย
ถือให้
ขอบคุณด้วยลูก
ขอบคุณค่าสวยๆลูก
อ่ะหอมปูก่อน
เขิน
หอมปูก่อนหอมแทนสองข้าง
เออ
ข้างหนึ่งแค่นี้ของน้องเบนเออ
หอมยาตุนด้วยหอมยาตุนด้วย
ย่าด้วย อ่า
อีกข้างหนึ่ง
เออ
อ่า
เก่งเก่งเฮ้ยมาติดแล้ว
เฮ้ยติดอีกแล้วอ่ะเดี๋ยวย่าไปเอาอันนั้นมาให้มีดก่อนมีดก่อน
เออ
เทียนหล่นที่เค้กเขือกระปุก
เออไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวค่อยเคี่ยว
พ่อไปขาเทียนหรือที่เค้กอะ